สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพวกเราจะมาเล่นเกมนะครับก็คือชื่อเกมว่าฉันคือใครนะครับผม
สวัสดีครับ เหมือน
เวอร์ชั่น2
เพราะเราเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนี่เป็นอะไรมาเฟีย
ว่า ที่ฟันเยอะ
โอเคอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกเรื่องเลยอยากมาเล่นกันอีก
ครับ
ของผมอะสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
บางอันก็เหลี่ยม บางอันก็ไม่ใช่ สิ่งนี้เดินซื้อตามตลาดได้ไหม
เดินซื้อตามตลาดได้ไหม
ไม่ได้ ตลาดอะไรอ่ะ
ได้
มีเหรอ
ได้
มีแต่ว่าไม่ได้มีทุกตลาดครับ
เปลือกมันมีหนามไหม
เยอะเลย
เยอะเลย
โอ้ยถือไปก็ได้เจ็บด้วยเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก ใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกอันคือหน้าขาวปากแดงหัวเขียว
เอาลองไปอีกลองไปอีก อยู่ในตึกแกรมมี่
นั่นแหละ ใครวะ
คิดอะไรมากถึงช็อต
หรือว่าซัดให้ซะเลยนี่
อย่างที่บอกตอนนี้เรามาแบบเวอร์ชัน2
ครับ
แกคือใคร
จับฉันมาทำไม
ทำการอะไรแกต้องการอะไร
ทำอะไรเลย
จากที่ครั้งที่แล้วที่แบบว่าคนดูก็แบบว่า
กระแสตอบรับดีมากคนดูเป็นล้านเลยคลิปนั้น
ไอ้
บ้ามึงไม่ได้ดู
บ้า โอ้โห
ตั้ง 5 ล้านมึงเอาอะไรมาล้านเดียว
เอาอะไรมา 5 ล้าน50 ล้าน
บ้าอะไรมา500 ล้าน
โอเคอย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกเรื่องเลยอยากมาเล่นกันอีกกับเวอร์ชัน2แกเป็นใคร
ครับ ครับ
อุปกรณ์มีง่ายๆเลยไม้จิ้มฟันอย่างเดียวใคร
เอามาแทะฟัน
ใครแพ้
ใครแพ้โดนจิ้มลูกโป่ง
หมวดแรกอันนี้เป็น
เป็นหมวดของใช้ใครก็รู้
หรอรู้เลยเหรอง่ายขนาดนั้นเลย
โอ้ย
รู้เลย
คอยไว้ก็ถือว่าไม่ยากมาก
เก้าอี้
เอ้ย
หรือว่าต้องมีของใครเป็นเก้าอี้อย่างนี้นะ
กติกาก็เหมือนเดิมพี่ก็ต้องพยายามถามเพื่อนถามทีละคนทีละคน
ถามแล้วตอบทั้งคู่หรือถามใครคนหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าถามใครคนหนึ่งไหม
เลือกถามเลือกถาม
เลือกถามเลือกถาม
เลือกถาม
อ่ะผมขอก่อนของผมอะสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
บางอันก็เหลี่ยม บางอันก็ไม่ใช่
อ่ะตามมึงเลือกก่อนว่าจะถามใครด้วย
มึงถอดแว่นได้ไหมกูก็ไม่อยากจะโกงหรอกแต่แว่นมึงมันสะท้อนอ่ะ
มันมองไม่เห็น
มึงเห็นปะ
มัน
มันเกือบจะเห็นดีกว่า
เกือบเห็นขอถามสิ่งแรกของผมมีอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อ่ะ ต้องตอบความจริงนะต้องตอบ
มี
มีเหรอ
ความจริง
โอเค
แล้วใบให้ด้วยว่ามีอยู่ทุกที่
โอเค
เป็นพานชนะใช่หรือเปล่า
ถ้ามัน จะเอาไว้เป็นภาชนะมันก็เป็นได้นะ
ใส่ของเข้าไปได้
แล้วคนปกติเขาเอาไปใส่เหรอ
ใส่
ใส่
ใส่ใส่
สิ
ถามจริง มีไหมที่นี่อ่ะ
ถ้าเท่าที่มองก็มีทุกที่อ่ะ
กูถามว่าที่นี่
ก็ทุกที่ไงที่นี่ก็มีไงก็มีทุกที่อ่ะ
นี่ของกูเนี่ยทำจากไม้ไหม
ยิ่งกว่าไม้ก็มีอันนี้พูดเลย
แต่เป็นไม้ก็มี
แต่เป็นไม้ก็มี
เป็นไม้มี
ตัดอ๋อตาผม
หรือจะเป็นโต๊ะนะ
สิ่งของผมนี่สามารถ แตกได้ไหม
เพลง
เพลงเลย
อ่ะพี่ไว้ไป
อ่ะ
ของผมเนี่ยแตกได้ไหม
ตอบผิด
แตกทีอ่ะยุ่งเหยิงเลยเละเทะเลยคุณไว้ผมถามต่อ
ครับ
ของผมมีขาไหม
ไม่มีขา
ไม่ใช่หมายถึงว่าขา
ของอะไรมีขา
เก้าอี้ก็มีขาโต๊ะก็มีขาอะไรอย่างงี้มีไหมขา
อ๋อแล้วแต่ชนิดบางทีก็ built-in ติดไปเลย
แต่มีใช่ไหมล่ะหมายถึงว่าแต่มีขาใช่ไหมคุณต้องตอบคำถามกูสิ
ก็มีบ้างหรือไม่มีบ้างอย่างนี้ดีกว่า
ผมถามพี่เป็นสิ่งของที่เอาไว้ใช้สำหรับแบบตกแต่งเพื่อความสวยงามใช่หรือเปล่า
ก็ตกแต่งนะทุกที่เลย
ถามว่าใช่ไหม
คุณจะตอบแบบนี้
คุณตอบแบบว่าคุณไม่มีสัจจะต่อหน้ากล้องเลยอย่างเงี้ย
มันต้องมีการช่วยเหลือกันหน่อย
ใช่
เออ
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็ใช่
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ของผมใหญ่หรือเล็ก
มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่อันนี้พูดจริง
ถามไปสิ่งบ้างถามไปไว้รู้สึกไม่ได้คำตอบเลย
เออ
สิ่งของชิ้นนี้อยู่ในโรงอาหารใช่หรือไม่
มีอยู่ในโรงอาหารครับ
โอเค
ตอบเลยครับ
ถ้าเกิดว่าพี่ซิงตอบผิดโดนจิ้มแต่ถ้าพี่ซิงตอบถูกรอด
แจกัน ถูกแล้วรอแล้วนะรอแล้ว
รอดแล้ว
ตอบวะ
ตอบ
ถ้าเกิดแพ้ปุ๊บจิ้มเลยนะ
กระจก
กระจกเหรอ
จิ้มดิ
จิ้มไม่แตก
ลูกโป่งอะไรเนี่ย ลูกโป่งอะไรมาผมคิดว่าของผมโต๊ะ
ถูกมาเริ่ม
เป็นของใช้ในบ้านเหมือนเดิม
ของผมเนี่ยกี่พยางค์ดีวะ
สามพยางค์
สามด้วยเหรอ
ถามไปซิงครับของผมมีกี่พยางค์
สี่
สี่พยางค์เลยเหรอวะ
ของผมเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่เป็น
เป็น
ของกูเนี่ยเปิดได้ไหมอัมมอนกดปุ่มเปิดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่ได้
มันก็เปิด เออ
ไม่ได้
แต่เปิดได้ไหมเปิดได้
เปิดได้ <laughs> ถามไปไว้แล้วกัน
ครับ
ของผมเนี่ยเป็นของที่หยิบจับได้ใช่ไหม
ได้แต่เขาไม่หยิบ
เอ้ยเอางี้ไหมให้ถามได้สองคนจะได้คำตอบกลับมาแบบสองแบบ
เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า
ใช้
ตอบใช่แต่ใส่หัวแปลว่าอะไร
ใช้
หยิบจับอยู่ทุกวันเอ๊ะแต่บางคนก็ไม่หยิบ
ก็ไม่ใช้ ไม่หยิบ
ไม่ใช้มือ
กวนต้นตีนนะ
เอาจริงๆบางคนไม่หยิบ
ใช่ ใช่ อันนี้คือความจริง
ใช่ บางคนไม่หยิบ
แต่เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช้ทุกวัน
ใช้
ใช่
ของผมเนี่ยอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ในห้องน้ำมีนะ
ใช้ในห้องน้ำได้
ใช้ในห้องน้ำได้
แต่ว่าเวลาส่วนมากไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ
สิ่งนี้เดินซื้อตามตลาดได้ไหม
เดินซื้อตามตลาดได้ไหม
ไม่ได้ ตลาดอะไรอ่ะ
ได้
มีเหรอ
ได้
มีแต่ว่าไม่ได้มีทุกตลาดนะครับ
มี
ไม่ได้ตัวจริงด้วยของจริง
ไม่ได้มีทุกตลาด มีปุ่มไหมในนั้นอะมีปุ่มไหม
ปุ่มไม่มีครับไม่มีปุ่ม
มีตะปูตะปั๊มไง
คือหมายถึงว่าปุ่มใช่ไหมปุ่มไหนใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีไม่มีปุ่มไม่มีปุ่มต่
โอเค โอเคไม่มีปุ่ม
แต่มันมีปุ่มขึ้นมาใช่ไหม
อ ไม่บอกครับพอ
ของผมเนี่ยมีลมออกมาไหม
ฮะ
ถ้าสมมติว่าทำจริงๆอ่ะทำให้มันเกิดลมขึ้นได้แต่ต้องทำเอง
เกิดลมได้เกิดลมได้
เกิดลมได้ ของกูปกติที่ใช้เนี่ยใส่ปุ๋ยอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่
ใช่
เออไม่ใช่
ใส่ได้
ใส่ได้นะ
แต่เขาไม่ใส่นะ
แล้วแต่
หนูตอบว่าใส่
มีใบเขียวๆข้างบนใส่ปุ๋ยได้มันจะเป็นอะไรไม่ได้นะหรือจะเป็น ตื้อ
ของผมส่วนมากอยู่ในห้องไหน
ห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำ โอเค
เฮ้ยสะบัดอย่างนี้แน่ๆเลย
ลื่นนะ
กูว่าของกูสะบัดอย่างนี้แน่ๆเลยผ้าขนหนู
มันก็
ตอบแล้ว
ก็ได้อะโจโจ
มาโถ
ผ้าเช็ดตัว
ไอ้ตัว ตอบเหมือนกันตอบเหมือนกันกระถางต้นไม้
ใช่ถูกต้องถ้าพี่ซิงตอบถูกทุกคนก็จะรอดแต่ถ้าพี่ซิงตอบผิดเพื่อนเตรียมเลย
ถูกแล้ว
กระถางต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ย
ไม่ใส่
ใส
ปุ๋ยก็ใส่ดิน
่
แต่ว่าดินมันอยู่ในกระถาง
เออ มีอยู่แค่สองอย่างอะตอนนั้นที่คิดอะไม่แบบว่าฝักบัวก็แบบโถส้วมอะ
เออมา มา มา
ไม่ชอบเลยอย่างนี้
ตอบหนึ่งคำตอบ
ตอบเลย
โถส้วม ฝักบัว
ผักบัว
เฮ้ย
หมวดผลไม้
มาเริ่มของผมลูกเล็กลูกใหญ่
อืมมีหมดอะ
ผมว่าของซิงเนี่ยถ้าคนเห็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกใหญ่
สีเขียวใช่ไหม
ใช่
สีเขียวก็ใช่
ใช่ของผมลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ของผมเม็ดเยอะไหม
ก็มีนะ
มีแต่ไม่ถือว่าเยอะ
กี่พยางค์
สองพยางค์ของผมมีกี่พยางค์
สองพยางค์ สองพยางค์อันนี้มีกี่พยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์ ของผมเม็ดเยอะไหม
ถือว่าเยอะ
ถือว่าเยอะ
โอเค โอเค
สีข้างในกับสีข้างนอกแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ต่าง
กลิ่นแรงไหม
แรง
กูรู้แล้ว
เม็ดสีดำใช่ไหม
ไม่สีดำ
ข้างในสีแดงเปลือกสีเขียว
ของผมเม็ดเยอะไหม
ไม่รู้อันนี้ตอบไม่รู้
เยอะเยอะ
เยอะของผมเปลือกมันมีหนามไหม
เยอะเลย
เยอะเลย
โอ้ยถือไปก็ได้เจ็บด้วย
ของผมอะข้างในสีแดงใช่ไหม
ข้างในสีแดงแต่ว่าก็มี
ใช่
มีสีเหลืองด้วยโอเคโอเค
สีอื่นด้วย
มีอื่นด้วย
โอเคโอเคโอเค
กูว่ากูโดนแล้วล่ะ ข้างนอกมีขนไหม
ข้างนอกไม่มีขนตอบเลยได้ปะของผมทุเรียน
ของผมแตงโม
ถูกต้องทั้งสองคน
ตอบคืออัน
ตอนกินต้องมีสตินิดนึงกินทิ้งกินขว้างไม่ได้
ติดคอมันจะลำบาก
<laughs> ตอบ
ไม่รู้อะส้มโออะคิดไม่ออก
ไม่ได้สมโอให้ทายใหม่ให้ทายใหม่
มึงเคยเล่น SF ไหม
โอ้น้อยหน่า
ตอบคือ
น้อยหน่า
ได้ได้แต่มึงต้องจิ้มนะเนี่ยเพราะว่ามึงแพ้เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก ใกล้
เสียวเสียวเสียว
อ่ะนะ เอา ให้จิ้มเองอ่ะให้จิ้มเองให้จิ้มเอง
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อ่ะมาเริ่ม
หมวดหนัง
อ่ะคนแพ้
แพ้ตัวนี้เป็นคนหรือเป็นตัวการ์ตูนครับ
เป็นคน
เป็นคนของผมเป็นการ์ตูนหรือเป็นคนครับ
เป็นคนครับ
มีทั้งคู่
ตอนมีทั้งคู่
อ่า
ของผมเป็นการ์ตูนหรือคนครับ
การ์ตูนครับ
การ์ตูน
การ์ตูนด้วยเหรอ
ของผมเนี่ยเป็นหนังในยุคตอนเราดูตอนเด็กๆหรือว่าตอนโตก็ดูได้
ตอนโตก็ดูได้
ตอนดูได้
เหมือนตอนโตก็เพิ่งดูด้วย
เออกูดูบ่อยด้วยถ้ากูร้องเพลงไปปุ๊บมึงรู้เลยอะ
อยู่ มีพลังพิเศษไหม
ไม่มีของผมเนี่ยกี่พยางค์
หนึ่ง
อย่างเดียว
หนึ่งเลยเหรอโอ้โห
ตัวละครหลักในเรื่องนี้มีกี่ตัว
หลายตัว
เยอะ
หลายตัวเลยอ่ะหลักๆเลยหลักๆมีสองแน่ๆ
ตัวละครหลักเป็นชื่อเรื่องหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ว่ะ
ใช่
ใช่ว่ะ
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ตัวละครหลักเป็นผู้ชาย
มีเวทมนต์ไหม
มีแต่ความโชคดีอย่างนี้ดีกว่า
ผมสีอะไร
ส่วนใหญ่ที่เห็นเขียวเขียว
ดำมี ดำก็มีของผมมีพลังพิเศษไหม
เฮ้ยนี่ตอบไม่ชัวร์เหมือนกันนะคิดว่าไม่มีนะเด็ก
ไม่รู้อะ
เขียว
ตัวหลักนี่คือชื่อเรื่องด้วยไหมกัน
มีชื่อตัวละครเด็กอยู่ในชื่อเรื่อง
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับแอคชั่นใช่ไหม
มีนะ
แต่ไม่ได้สู้กันไม่ใช่เป็นหนังสู้กัน
ไม่
ก็มีสู้ป่ะ
มีสู้อ่ะ
อ้าว
ของกูตัวสีเขียวใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่มีพลัง
ก็บอกแล้วว่าง่ายเห็นไหมล่ะ
แต่ไม่มีพลังนะ
เด็กคนนี้จะโชคดีในเรื่องอะไร
เออ เรื่องดวงอะ
โชคดีในเรื่องดวง
อืม
เดี๋ยวอันนี้คนก็เป็นคนแสดง
โหจริงโคตรง่ายเลยจริง
จริงเหรอ
มึงรู้อย่างงี้มึงตอบได้เลยอ่ะ
ก็กูไม่เคยดูเปล่า
โอ้ยไม่มีทาง
เหรอมีอุปกรณ์พิเศษไหมในเรื่อง
จริง
ไม่มี
ไม่มี
กูว่ากูสะกดผิดอะมันต้องเป็น S N
อ่ะ S ถูก S ถูก
A K E แชงเชง ชง
ใช่แล้วอีกนิด
เซ็ง
ถูกแล้วที่คิดอะถูกแล้ว
เออ
แต่ว่าแค่ชื่อออกมาไม่ได้
สะกดผิด
เปิดแล้วนะผมอะ
เปิดได้เลยเช็ค
เช็คอ๋อรู้ละไอ้อ้วน
มึงเคยดูเรื่องนี้ปะ
เคยยังไงก็เคย
เคยล่าสุดเราดูกันพร้อมกันด้วย
ที่ไหน
ดูที่เกาหลี ดูที่เกาหลี
ฮะ
ดูที่เกาหลีมีอยู่เรื่องเดียวเลย
น่าจะใช่เรื่องนี้
อ๋อเออกูเป็นคนเปิด
เออ
ให้กูตอบเลยไหม
ทำเลย
Charlie and Chocolate Factory
ใช่
เออถูกต้องเก่งมาก
กูไม่รู้อะ
ง่ายมากสิ่งลองทาย
เออ
อ่า
ก่อน
เอาลองทายก่อน
ไป
แล้วเราใบ้อันนึงคือหน้าขาวปากแดงหัวเขียว
เอาลองใบ้อีกลองใบ้อีก
ส่วนใหญ่ภาพที่เห็นจะใส่สูทมีเป็นตัวละครใน ROV
สุดแดงสุดแดง
มีตัวละครใน ROV ด้วยเหรอ
สุดแดงสุดแดง
แบบช้าแล้ววิวอะ
เพนเหรอ
โอ้โห
ปืนสองพยางค์
หนังเหรอ
ก็ฟิวไง
ส่วนใหญ่จะถือปืน
โจ๊กเกอร์เหรอ
เออ
โจ๊กเกอร์ฟิว
อ่ะมาข้อนี้เราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องรู้จักยูทูบเบอร์กัน
ครับ
ครับ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายหนูคัดมาแบบ top 50 แล้ว
ทั่วโลก
ไทยแลนด์
อ๋อ
target ของคนที่ดูเป็นเด็กหรือวัยรุ่น
เด็กหรือวัยรุ่น
ส่วนใหญ่ก็คิดว่าเด็กก็ดูเยอะวัยรุ่นก็ดูเยอะ
เออวัยรุ่นก็ดูของผมเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเขาผมเป็นผู้หญิงผู้ชาย
โอเค ผู้ชาย
ผู้ชายคอนเทนต์เขาชอบให้หรือเปล่า
ไม่
หลังๆเหมือนมีทำนะ
ก็มีบ้าง
มีบ้างแต่ว่าไม่ได้หลัก
ของผมเนี่ยเคยเป็นแฟนโนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็นคนไทยแท้หรือว่ามีความเป็นฝรั่งอยู่ด้วย
ไทยแท้
ไทยเลยไทยแบบไทยบ้านเลยด้วย
เป็นต่างชาติปะ
ต่างชาติ
โอเค
เออ
อะไรล่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์
ถูกชื่อคนนี้มีกี่พยางค์
สาม
เออ
เป็นคนเกาหลีใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
โอเค
โอเค
อะไรอ่ะ
อ่ะตอบคิดอะไรมากเดี๋ยวช็อต
กูว่าซัดให้ซะเลยเลย
แจ็คแปปโฮแจ็คแปปโฮแล้วกันอ่ะตอบ
ตอบว่า
แจ็คแปปโฮ
ถูกต้อง
ถูกแล้ว
ถูกเหรอ
ช้อนแกงง่ายๆแล้ว
โอ้ยง่ายเกิน
ถ้าของจริงอ่ะ
QT โอปาโอปปปปปปปะ
โอเคถูกหมด
บ้ารอบนี้ศิลปินเริ่มผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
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 ในยุคนี้ยังดังอยู่ไหม
ดัง
ยุคนี้ถือว่าดังหลังๆเนี่ยเขาเริ่มตีกอล์ฟได้
เขาถามดังไหมไม่ต้องบอกยุคนี้ดังไหม
ยังดังอยู่
เป็นตำนาน
แต่ว่าแต่ก่อนเป็นตำนาน
เพลงที่เขาร้องเนี่ยออกแนวลูกทุ่งไหมหรือว่าเป็นแนวแบบว่า
โอ้ยไม่ทุ่งไม่ทุ่ง
R&B
เป็นแนวใจใจเลย
ใจ เลยอ่ะ
อยู่อย่างนี้เลยเป็นวงหรือว่าเป็นศิลปินเดี่ยว
เดี่ยวของผมเดี่ยวหรือวง
เดี่ยว
เดี่ยวของผมเดี่ยวหรือวง
เดี่ยว
เพลงดังของเขาเนี่ยมีเป็นอัลบั้มหรือดังแค่เพลงเดียว
ของคุณอะไร
โอ้ยดังหลายเพลงอยู่ในตึกแกรมมี่หรือเปล่า
อยู่ในตึกแกรมมี่
นั่นล่ะ ใครวะ
ของผมอยู่ค่ายอะไร
ของคุณอยู่ RS ของผมอยู่ค่ายอะไร
เบเกอรี่มิวสิก
อ๋อเบเกอรี่เมื่อก่อน
ตอนนี้ยังอยู่เบเกอรี่อยู่
ไม่อยู่
ของผมเนี่ยขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ใช่ไหม
มีเครื่อง ขึ้นต้นไม่ใช่บอใบไม้
สระเอ อะ
<laughs>
มีบอใบไม้ไหมอ่ะ
มีบอใบไม้
โอเค
อันนี้ใบให้ทุกคนเลยนะ หนู search คำพวกนี้มาจากนักร้องชายยุค90
ของผมสามพยางค์เนาะ
เออนั่นแหละ
เขาเป็นแบบ fashionista ปะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเฮ้ย
แต่เขาแต่งตัวสวย
เขา
ก็แต่งตัวเก่งนะ
เขามีสไตล์แต่เขาไม่ได้เป็นคนนำเพลง
มีสไตล์เป็นของตัวเอง ผมขอตอบก่อนนะว่าเดี๋ยวผมใบ้ให้พวกคุณผมเบิร์ดพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่พี่เบิร์ด
อ่า
แล้วเนี่ย
ไม่ได้ขึ้น แต่มีทำรายการ6 คน
อยู่ใน The Rapper หรือเปล่านะ
ของผมส่วนใหญ่เล่นละครใช่ไหม
พี่ชายผม เดี๋ยวนี้เล่นละครอยู่ใน The Rapper ใช่ไหม
ถูกแล้ว ใช่
อ๋อรู้ละอ่ะตามมึงอะ ให้กูตอบก่อนแล้วเดี๋ยวกูช่วย <laughs> โจอี้บอย
เอามานี่
ไม่ถูกอีกเหรอ
เอามานี่ก่อน
โจอี้บอย
เอามานี่ก่อนตอบใคร
โจอี้บอย
โอเค ถูกต้อง
ถูกแล้วดิ
ขอสองคำใบ้พอแล้วตอบเลย
ผมว่าเขาเป็นคนใจนักเลงอะ <laughs> character เขาจัดมากจนพวกตลกอ่ะชอบเอามาล้อ
พี่เต่าสมชาย
ใช่
ใช่
ตัวนี้
ว่าผมทำได้ดีนะครับเกมนี้
ตั้งแต่ซ้อมมา ครับผมก็เห็นคนเรียกร้องมาเยอะว่าซีซั่น1เนี่ยเราทำดี
ซีซั่นเร็วอะ
เราเลยทำเป็น EP แล้วกัน EP ที่แล้วเนี่ยมีแต่คนชอบเพราะว่ามันดูป่านมันดูแบบว่าทุกคนได้ลุ้นได้ทายไปกับเราใช่ไหม EP นี้ก็อยากให้ทุกคนนะลุ้นไปด้วยกันคือเช้าเนี้ยเล่นเอากูหัวแตกเลย
ได้
จริง
แล้วก็นอนน้อยไปด้วยเมื่อคืน
ก็เมื่อคืนคุณกินเหล้า
เออไม่ได้กิน
อย่างเงี้ยเปิดร้านเหล้าแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เออ
ร้านชื่ออะไร
เฮ้ยร้านชื่อไฮโซไฮนะ
เอา
โอเค
ร้าน
ก็เดี๋ยวใครชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวฝาก
แล้ว ยังไงก็ ฝากติดตาม Baddy 3 Friends ของพวกเราด้วยนะครับ
ได้เลยกัน
ครับผมเราจะ on ทุกวันพุธก็ให้เราติดตามกันนะครับว่าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาเสนอนะครับผมส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้เราทำ
เออ ครับ
EP ที่3ต่อไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้
หรือว่าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ
ได้เลยครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ Baddy 3 Friends
สวัสดีครับ